โกงมิเตอร์กู เดี๋ยว ได้เรื่อง
เช็คอิน
พี่โกงมิเตอร์ผมนะ
ไม่มันมิเตอร์อาจจะมันเสียนะครับต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ
ไม่ พี่อย่ามาหัวหมอกับผมนะ
เป็น แบบไหนครับเป็นแบบไหนครับ
ผมไม่พูดนะ
ครับ
ผมใจตึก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 เนี่ยผมโมโหมาก
นะครับ ครับ
พี่จะเอายังไง
เอาขอ 200กันแล้วกันนะครับขอความกรุณาด้วย
ถ้าบอกว่า เกงเอาไง
คิด
มันอาจจะไม่เสียไม่ได้ทำครับมันมิเตอร์ผมมันไม่ดีอะผม
ทำไมทำกันแบบนี้
เราเข้าใจ
ต้องไปซ่อม
ผมไม่ใช่
นะครับ
ใหม่นะ
เด็ก
ครับ
แค่นี้กันนะครับนะ
ๆนะนี่คนไทยด้วย
ครับผม
ครับผมเข้าใจครับ
คุณไปโกงฝรั่งนี่ก็ยิ่งแย่นี่มาโกงคนไทยด้วยกันอีก
ครับครับ
ฮะ
ต้องขอความกรุณาด้วยครับ
เอาไง
นะ
นะอย่าทำนะครับทีหลังไม่เอานะครับ
ไม่ได้โกงเลย
เอาไง
นะอย่านะครับนะ
ครับ ขอความกรุณาด้วยนะครับนะทำมา
แจ้งไป
คิดว่าดี
หากินนะ
คิดว่าจะดี เอาไง
ไม่เอาไงขอความกรุณาครับครับครับขอความกรุณาด้วยครับ
ผมไม่ธรรมดานะ ไม่ใช่คุณจะมัน
ผมทำมาหากินครับ
พอ เขาจับได้คุณก็มาการุณาอย่างเงี้ย
อ่า
เอาไง คุณจะทำยังไงกับ การกระทำครั้งนี้ ดู ผมมาบ่อยกรุงเทพอ่ะ
ครับผม
ทำไมทำแบบเนี้ย ถ้าผมปล่อยพี่ไป พี่ก็ไปทำคนอื่นอีก
ครับ
ใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะไปแก้ไขครับผมมันคงเสียนะครับ สุดวิสัยนะ
ไม่เสียหรอกคุณโกง คุณโกงผมดูมันตั้ง คนมันขึ้นแท็กซี่มันระวังอยู่แล้ว
ครับ
เข้าใจป่ะ เพราะคนแบบพี่นี่แหละ
ครับผม
ผมไม่รู้พี่โกงวิธีไหนอ่ะแต่ผมรู้อ่ะผมนั่งมานี่เท่าไหร่อ่ะ
อ่า
ไม่ทำแบบนี้ พี่โกงผมเท่านี้ผมไม่เป็นไรหรอก
ครับผม
แต่พี่ไปโกงนักท่องเที่ยวหรือว่าอะไรเงี้ยเขาลำบากหรือว่าเขามาเที่ยวบ้านเราเงี้ยพอเขารู้ว่าคนไทยขี้โกงเขาไม่มาแล้ว
ครับ
พี่ไม่ใช่โกงเขาคนเดียวพี่โกงคนทั้ง พี่โกงคนไทยหมดอ่ะ
เฮ้ยมานี่เลยมึงมานี่
เนี่ยททหารสคศาลา
จับได้ พี่ ไอ้มิเตอร์กโกงกันยังไง
7280
นะครับขอความกรุณาด้วยนะครับ
ไม่พี่อย่ามาขอความกรุณาผมไม่อะไรกับพี่หรอก
เป็น
แต่ว่า
แขกผมด้วยนะครับนะ
ครับผม
นี่นะครับ
แล้วพี่จะมาอ้างว่ายางเล็กอะไรเงี้ยมันพี่ไปหลอกเด็กนู่น
อืม
ผมอุตส่าห์ไม่ โอ้โหมาเสียความรู้สึกว่าอะไรวะมิเตอร์พอมาดูตารางอ้าวมัน100 กว่าบาทนี่มันเกือบ300แล้ว พี่ทำแบบนี้เสียหายรู้เปล่า โกงเขาทุกคนเนี่ยถ้าขึ้นมานะฮะ นี่แสดงแขกนั่งมาจากสนามบินนี่โกงเขาหมด
ทำมานานยัง
แล้วพี่จะเจริญได้ไงแบบเนี้ย
นะครับไม่ดีนะครับนะ
ครับผมขอบคุณครับ
ผมแจ้งไปคุณซวยไหมซวยนะครับ
ด้วยครับ
นี่เดี๋ยวผมแจ้งเอง
ครับ
แท็กซี่ดี แท็กซี่ทุกวันเขาด่าอยู่แล้วนี่พี่ทำให้เขาด่าแท็กซี่คนอื่นอีก ไอ้คนที่ทำดีๆเขาเสียกำลังใจเพราะพี่เงี้ย พี่จะเอาผมไหม271 บาทเอาป่ะ ผมให้
แล้วแต่พี่กรุณาพี่ให้ผมเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ใช่ พี่จะเอาไหมผมให้ เอา โกงแล้วอ่ะ เอา ผมให้
เอา100 กว่าบาทนะก็ได้พี่
ไม่เอาเอาดิอยากได้เท่าไหร่เอา อยากได้เท่านั้นก็เอา
ไม่เอาก็ได้
ไม่ใช่เอาดิ
ไม่เอาครับไม่เอาขอบคุณครับ
ไม่ ต้องเอา
ไม่เอาไม่เอา
เอา
ไม่
ก็คุณทำแล้วสำเร็จแล้วเอา
ไม่ก็ขอบคุณพี่มากเดี๋ยวผมช่วยผมแล้วกันวันนี้ ผมไม่เอาก็ได้ครับ นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตังค์นี้ผมมาทำบุญ
ครับ
แต่ผมว่าไม่ดีอ่ะพี่เอาไปเถอะ
โอเคไม่ดีครับ
นะ
ไม่เป็นไรพี่ไปทำบุญขอบคุณพี่มากเลย
เอางั้นนะ
ครับผม
โอเค
มาจากไหนครับ
มาจากสุวรรณภูมิ